สวัสดีครับ หากคุณเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ เปิดทาง เอส เอ็ม อี ไทยแจ้งเกิดในสนามค้าปลีกเวียดนาม ข้อมูลของสำนักงานสถิติแห่งชาติเวียดนามหรือ จี เอช โอ ระบุว่าในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา ยอดขายปลีกและบริการประเทศเวียดนามอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยแปดสิบหก พันล้านเวียดนามดอง เพิ่มขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปี สองห้าหกสี่ นอกจากนี้ข้อมูลจากกระทรวงอุตสาหกรรมและการค้าเวียดนาม อุตสาหกรรมค้าปลีกของเวียดนามมีขนาดตลาดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง พันล้านเหรียญสหรัฐ คาดว่าในปี สองห้าหกแปด จะเพิ่มขึ้นเป็น สามร้อยห้าสิบ พันล้านเหรียญสหรัฐ ซึ่งคิดเป็น ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของผลิตภัณฑ์รวมในประเทศเวียดนาม และด้วยสัญญาณเชิงบวกของตลาดคาดว่า ในปี สองห้าหกห้า ค้าปลีกจะเติบโต ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปี สองห้าหกสี่ โดยมีปัจจัยสำคัญที่หนุนอุตสาหกรรมค้าปลีกเวียดนามให้เติบโตอย่างมีนัยสำคัญคือ ช่วงปลายปี สองห้าหกห้า ความต้องการซื้อของชาวเวียดนามเพิ่มขึ้นโดยเฉพาะ ในช่วงตรุษเวียดนาม ในช่วงปลายเดือนมกราคม สองห้าหกหก ซึ่งยอดขายปลีกสินค้าทั้งหมดเพิ่มขึ้น นอกจากนี้ในช่วงสิ้นปียังมีเทศกาลใหญ่ๆอื่นๆ เช่น คริสต์มาส หรือ Black Friday จึงเป็นโอกาสสำคัญสำหรับสินค้าอุปโภคและบริโภคไทยที่จะเจาะตลาดเวียดนาม โดยการนำเสนอสินค้าใหม่ๆ ที่คนเวียดนามนิยมมอบในช่วงเทศกาลตรุษจีนเวียดนาม อาทิเช่น รังนก ชา และสินค้านำเข้าจากต่างประเทศ และยังเป็นช่วงที่เหมาะสม ในการจัดโปรโมชั่นและกิจกรรมส่งเสริมการตลาด เพื่อกระตุ้นการซื้อสินค้าสำหรับสินค้าที่วางจำหน่ายในตลาดเวียดนามแล้ว จากความน่าสนใจของดีมานด์ในช่วงเทศกาลตรุษเวียดนาม บวกกับตัวเลขค้าปลีกที่เติบโตอย่างโดดเด่นนี้ การส่งสินค้าไปตีตลาดเวียดนามจึงเป็นทางเลือกที่น่าสนใจสำหรับผู้ประกอบการไทยโดยเฉพาะ เอส เอ็ม อี ซึ่งสมาคมผู้ค้าปลีกไทย มีการผลักดันสินค้า เอส เอ็ม อี ไทยให้สามารถขยายช่องทางการจัดจำหน่ายไปยังประเทศเวียดนามเช่นกัน นายยนต์โภคทรัพย์ ประธานสมาคมผู้ค้าปลีก เปิดเผยว่าทางสมาคมได้ลงนามบันทึกความเข้าใจหรือ เอ็ม โอ ยู ร่วมกันกับผู้ค้าปลีกเวียดนาม เพื่อยกระดับความร่วมมือระหว่างประเทศในด้านการแลกเปลี่ยนทางธุรกิจและสินค้าระหว่างประเทศไทยและประเทศเวียดนาม เพื่อสร้างความแข็งแกร่งทางการค้าและเสริมศักยภาพให้แก่ภาคีเครือข่าย โดยเฉพาะ เอส เอ็ม อี เอส ให้มีช่องทางการขายและเพิ่มรายได้ให้มากขึ้น ซึ่งสอดรับกับการลงนามข้อตกลงแผนปฏิบัติการและบันทึกความเข้าใจ ห้า ฉบับระหว่างรัฐบาลไทยและรัฐบาลเวียดนามในช่วงการประชุมเอเปก สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมาค่ายยานยนต์ไฟฟ้าจีนเดินหน้าบุกเบิกตลาดไทย เซินเจิ้น สิบแปด พฤศจิกายน วงเล็บซินหัว เมื่อไม่นานมานี้ บี วาย ดี ผู้ผลิตยานยนต์ไฟฟ้าของจีนและ เรเวอร์ ออโตโมทีฟ ตัวแทนจำหน่ายในไทยได้ร่วมจัดงานแถลงข่าวเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้ารุ่น หยวนพัส ซึ่งมีแบตเตอรี่อายุการใช้งานยาวนาน นับเป็นการเพิ่มหมุดหมายในตลาดรถยนต์ไฟฟ้าของไทยที่มีความต้องการหลากหลาย หวังฉวนฝู ประธานกรรมการและกรรมการผู้จัดการใหญ่ของ บี วาย ดี Group กล่าวว่าการประสานงานและความร่วมมือเชิงลึก ที่ดีตลอดหลายปีที่ผ่านมาทำให้ไทยค่อยๆกลายเป็นตลาดสำคัญตามกลยุทธ์ รถยนต์นั่งส่วนบุคคลไฟฟ้าของบริษัท ในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก บริษัท บี วาย ดี ออโต้ไทยจำกัด และบริษัท ดับเบิลยู เอช เอ เว่ยหัวกรุ๊ป ต้าจง จำกัด นักพัฒนานิคมอุตสาหกรรมของไทย ได้ร่วมลงนามสัญญาซื้อขายที่ดิน และก่อสร้างโรงงาน ซึ่งนับเป็นการก่อตั้งโรงงานรถยนต์นั่งส่วนบุคคลในต่างประเทศแห่งแรก ที่ บี วาย ดี ลงทุนเองทั้งหมด พร้อมเป้าหมายการผลิต หนึ่งแสนห้าหมื่น คันต่อปี ขณะที่ผู้ผลิตยานยนต์ไฟฟ้าของจีนรายอื่นๆ เช่น Great Wall Motor หรือ จี ดับเบิลยู เอ็ม ได้ส่งออกรถยนต์พลังงานใหม่คันที่ หนึ่งหมื่น ออกจากสายการผลิตในระยองเมื่อต้นเดือนกันยายน หรือ นาจา ออโตโมบิล ได้ลงนามข้อตกลงความร่วมมือเชิงกลยุทธ์รอบด้านกับปตท.เพื่อร่วมบุกเบิกตลาดรถยนต์ไฟฟ้าพลังงานใหม่ของไทย อันหนึ่งสมาคมอุตสาหกรรมยานยนต์ไทยระบุว่ายานยนต์แบรนด์จีนครองสัดส่วนตลาดยานยนต์ไฟฟ้าบริสุทธิ์ในไทยสูงราวร้อยละเก้าสิบในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ด้านสมาคมรถยนต์โดยสารแห่งประเทศจีนระบุว่าไทยเป็นจุดหมายส่งออกรถยนต์พลังงานใหม่อันดับที่สามของจีน โดยยอดส่งออกช่วงเดือนมกราคมถึงกันยายนปีนี้อยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า คัน เพิ่มขึ้นร้อยละ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก จากช่วงเดียวกันในปีก่อน ตลาดยานยนต์ไฟฟ้าของไทยนั้นเติบโตอย่างรวดเร็วตามอุปสงค์ที่เพิ่มขึ้นตลอดหลายปีที่ผ่านมา โดยปัจจุบันนั้นมีผู้ผลิตยานยนต์ไฟฟ้าจากทั่วโลกก้าวเข้ามาตลาดยานยนต์ไฟฟ้าของไทยเกือบ สามสิบ ราย ซึ่งจีนเป็นหนึ่งในผู้ผลิตที่เลือกไทยเป็นด่านแรกของการบุกตลาดเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ด้านรัฐบาลไทยวางแผนเพิ่มสัดส่วนการผลิตยานยนต์ไฟฟ้าในไทยนั้นให้สูงแต่ร้อยละ สามสิบ ของการผลิตยานยนต์ทั้งหมดภายในปี สองพันสามสิบ พร้อมผลักดันให้ไทยนั้นเป็นศูนย์กลางยานยนต์พลังงานใหม่ของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งนับเป็นโอกาสทองของเหล่าผู้ประกอบการธุรกิจยานยนต์ไฟฟ้าจากจีน ไทยยังมีรากฐานอุตสาหกรรมยานยนต์ที่แข็งแกร่ง และการดำเนินนโยบายเกื้อหนุนยานยนต์พลังงานใหม่ รวมถึงความร่วมมือด้านต่างๆ ระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับบริษัทยานยนต์จีน ซึ่ง ช่วยส่งเสริมการยกระดับอุตสาหกรรมยานยนต์ในประเทศไทยอีกด้วย ผ่าตลาดคอนโดปี หกหก กลับมาพีค ต่างชาติแห่ซื้อเป็นเซฟเฮาส์ จีนยังช็อปไม่แผ่ว ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน ที่โรงแรมอโมนา แกรนด์ราชดำริ ในงานสัมมนาผ่ากลยุทธ์ธุรกิจ คอนโดมิเนียมปี สองพันยี่สิบสาม จัดโดยสมาคมอาคารชุดไทย นายพีรพงษ์ จรูญเอก นายกสมาคมอาคารชุดไทยเปิดเผยว่า ภาพรวมตลาดอสังหาริมทรัพย์ในปี สองห้าหกหก จะขยายตัวตามการฟื้นตัวของทางเศรษฐกิจ ซึ่งจากการประเมินเศรษฐกิจจะเติบโตเฉลี่ย สี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ส่วนตัวมองว่า จะโตถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ โดยปีหน้าการเปิดประเทศจะมีผลให้นักท่องเที่ยวกลับมา ยี่สิบ ล้านคน ทำให้เกิดการจ้างงานเป็นจำนวนมากขึ้น ในภาคการท่องเที่ยวและการบริการเป็นปัจจัยสำคัญ ที่จะมาซื้อที่อยู่อาศัย โดยเฉพาะตลาดคอนโดมิเนียมมีแนวโน้มเจริญเติบโตขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ เนื่องจากภาพรวมเศรษฐกิจฟื้นตัวสูงสุดในรอบ สี่ ปี จากหลายปัจจัย อาทิเช่น การคลี่คลายของสถานการณ์โควิด สิบเก้า การฟื้นตัวของภาคการท่องเที่ยวและบริการ การเดินทางมาลงทุนและท่องเที่ยวของต่างชาติ จากการเปิดประเทศทั่วโลก ส่งผลให้ภาพรวมกำลังซื้อผู้บริโภคต่อตลาดอสังหาตลอดจนคอนโดกลับมาเติบโตในทุกเซกเมนต์ โดยเฉพาะราคา สองถึงสาม ล้านบาทจะมาแรงในปีหน้า ทั้งในกรุงเทพชานเมืองและหัวเมืองใหญ่ และเมืองท่องเที่ยวเช่น เชียงใหม่ ภูเก็ต หัวหิน พัทยา และตอนนี้เริ่มเห็นชาวยุโรปมาซื้อคอนโดมากขึ้น ส่วนจีนหลังเปิดประเทศจะเป็นปัจจัยบวกต่อตลาดในไตรมาสที่ สองทับสองห้าหกหก ส่วนการปรับขึ้นของอัตราดอกเบี้ยอาจจะกระทบการพัฒนาโครงการระดับหนึ่ง ซึ่งต้นทุนจากอัตราดอกเบี้ยเพิ่มขึ้น หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ หากสามารถบริหารจัดการได้ดี ราคาอสังหาอาจจะ ไม่ต้องปรับราคาขึ้นก็ได้ ส่วนการผ่อนคลายมาตรการ แอล ที วี ที่ยังคงอยู่ถึงสิ้นปี สองห้าหกห้า จะส่งผลต่อบ้านหลังที่สอง หลังที่สาม รวมถึงบ้านราคาเกิน สิบ ล้านบาท ทั้งนี้แม้จะหมด แอล ที วี ในปีหน้า ยังมีปัจจัยบวกอื่นมากลบ ไม่น่าจะเป็นอุปสรรคทำให้อสังหามีปัญหามากนัก โดยมองว่าการขายและการโอนกรรมสิทธิ์จะกลับมาใกล้เคียงก่อนโควิด นายพีรพงศ์กล่าว นางสุพินมีชูชีพ ประธานกรรมการบริหารบริษัท โจแลงลาซานประเทศไทยจำกัด กล่าวถึงแนวโน้มตลาดคอนโดมิเนียมกับลูกค้าต่างชาติว่า ตลาดคอนโดมิเนียมก่อนโควิดมี oversupply ผู้ประกอบการเริ่มแตะเบรก หันไปพัฒนา segment อื่นเช่น retail เพื่อกระจายความเสี่ยงรายได้ มาถึงปี หกห้า supply เริ่มมากขึ้นอยู่ที่ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่น ยูนิต คาดปี สองห้าหกแปด อยู่ที่ แปดแสนเจ็ดหมื่นหกพัน ยูนิต เพิ่มขึ้น สิบสามเปอร์เซ็นต์ ส่วนใหญ่เป็นตลาดระดับกลางล่าง และอยู่ในทำเล ซี บี ดี ส่วนการซื้อเป็นเพื่อลงทุนขณะที่ซื้อเก็งกำไรตลาดวายไปตั้งแต่มีโควิด ยอดโอนคอนโด แปด เดือนอยู่ที่ ห้าหมื่นแปดพัน ยูนิต มูลค่า หนึ่งจุดห้า แสนล้านบาท ในนี้มีต่างชาติซื้อ สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ ห้าพันแปดร้อย ยูนิต คิดเป็นมูลค่า สามหมื่น ล้านบาท หรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดยชาวจีนซื้อมากสุด ราคาเฉลี่ยอยู่ที่ ห้า ล้านต่อยูนิต ซึ่งในไตรมาส สาม ที่ผ่านมาคิดเป็นมูลค่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาท รองลงมามีชาวอเมริกา ฝรั่งเศส อังกฤษ เมียนมา จะซื้อจำนวนยูนิตน้อยกว่าจีน แต่ราคาสูงกว่าเช่นเมียนมา กัมพูชา ซื้อราคาต่อยูนิตมากกว่า สิบห้า ล้านบาท ดังนั้นเราไม่จำเป็นต้องเจาะลูกค้าจีนอย่างเดียว เป็นชนชาติอื่นก็ได้ เพราะตลาดคอนโดในไทยนั้นยังน่าสนใจสำหรับชาวต่างชาติ โดยเฉพาะห้องขนาดใหญ่ที่ต่างชาติให้ความสนใจมาก นางสุพินกล่าว